สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนที่เก่าครับผมพบพอกันอีกแล้วครับผมกับช่างกวางแซ่บเสด็จครับผมมื้อนี้กะได้เมนูกุ้งลายเสือแช่น้ำปลาพี่น้องกุ้งแบบสดๆครับผมเดี๋ยวมา รับชมนำกันเลยครับผมกะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเขาก็จะบีบบักนาวเลยพี่น้อง กุ้งสดๆครับผมพี่น้องอยู่ทางต่างจังหวัดเนาะครับเนาะหรือว่าอยู่ในกรุงเทพอยู่ต่างประเทศเนาะครับเนาะกะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่างกวางแซ่บเสด็จเด้อครับผม ผู้ใดอยู่ทางใดก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยู่ทางใดก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับผมสำหรับพี่น้องเฮาที่ว่าอยู่ต่างจังหวัดเนาะครับเนาะก็ขอคนละหนึ่งเมนต์ด้วยครับเด้อพี่น้อง ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่างกวางแซ่บเสด็จนะครับพี่น้อง โอเค หลังจากบีบบักนาวแล้วพี่น้องเฮามาลุยกันเลยครับผมบ่ต้องรีรอพี่น้อง นี่ครับผม กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆพี่น้องนี่ โอ้ยตัวใหญ่ๆครับผม กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเนาะ แล้วก็ได้บักแตงครับผมได้ผักชีนะครับได้อ่าชีใบเลื่อยแล้วก็ผักสลัดครับผมพี่น้องเป็นของแอมเนาะครับเนาะกันเลี่ยนพี่น้องมาครับผมกุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับผมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดช่างกวางแซ่บเสด็จครับผมมา มาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงกะมาแซ่บเสด็จกับช่างกวางพี่น้องอืม อืม ตัวใหญ่ๆหวานๆเลยครับพี่น้อง หวานๆฉ่ำๆครับ คุยน้ำคุยน้ำจิ้มพี่น้องคุยน้ำจิ้มข้ามยังไงครับผมนี่ครับลุยพี่น้อง พี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใดครับ เมนมาไต่คลิปนี้เด้อพี่น้องขอคนละหนึ่งเมนเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างกวางแซ่บเสด็จพี่น้อง อืม แง่เมนบ่พี่น้องตัวใหญ่เลยครับผม ตัวใหญ่ๆสดๆขาวๆใสๆพี่น้อง กุ้งลายเสือพี่น้อง มาคำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องครับผม น้ำจิ้มยศโยนๆพี่น้อง อืม คำใหญ่ๆเลยครับ ตัวใหญ่แบบคักๆเลยพี่น้อง ตัวแบบใหญ่มากๆครับผม อืม มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับผม อืม ตัวใสๆตัวใหญ่ๆนะพี่น้องโอ้ย แต่ละคำนี่เต็มปากครับผม ต้องบอกว่าแต่ละคำนี่เต็มปากพี่น้อง อืม แซ่บกระเดือดของแท้พี่น้อง เฮียไรเฮียตกเลย อืม จังไงเป็นไงพี่น้องเบิ้งหางกับหูครับผม หาง เอา ปานใบพัดพี่น้องเลย แต่ละโตนี่เต็มปากเลยพี่น้องเลย เตรียมตัวพี่น้องเตรียมตัว เพื่อพี่เพื่อน้องครับผมแซ่บเสด็จพี่น้องมา มีตัวยังไงพี่น้องเอา จังกักแต่ละตัวพี่น้องเลย เบิ่งพี่น้อง เห็นมันนอกครับผม มาครับผมทำยังไงโอโอพี่น้องลุย พี่น้องมันคำนี้เด้อ คำยังไงครับผม อืมเผ็ดพี่น้องเผ็ดแซ่บเสด็จสมซื่อพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อคำนี้ครับผม ผู้ใดที่รับชมอยู่กะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดถึกใจให้เด้อพี่น้องฝากกดติดตามไปนะเด้อครับผม สำหรับช่องช่างกวางแซ่บเสด็จเด้อพี่น้องเด้อ มาเพื่อพี่เพื่อน้องครับผมคำนี้พี่น้อง ตัวยังไงครับผม ไปลุยเต็มปาก อืม อืม แน่นเลยครับผม ขออนุญาตจิบน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ช่างกวางกะฝากพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างกวางเด้อครับพี่น้องแต่ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับที่กินบ่เบิดเนาะครับเนาะกะมันโตใหญ่อีหลีพี่น้องเนาะโตใหญ่มากๆครับผม แน่นตึ๊บเนื้อทั้งหวานทั้งสดพี่น้องโตกันใหญ่ครับผมกะบ่เป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็สามารถที่จะเอาไปประกอบอาหารเมนูอื่นได้อีกนะครับพี่น้อง สำหรับช่างกวางแซ่บเสด็จกะต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องสุขุสุขคนครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ช่างกวางในเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ